โอ้โหต้องตามไปทานแล้วค่ะ
ครับวันนี้ผมก็ตามรอยมาทานเหมือนกัน ร้าน The Steak House ใกล้วัดไผ่เงินโชตานาราม ร้านเด็ดย่านพระรามสามใกล้โรงเรียนวาสุ สเต็ก สปาเกตตี้ ข้าว สลัด และอีกเพียบ เปิด สิบโมงครึ่งปิดสามทุ่มครึ่งหยุดวันจันทร์ในสัปดาห์ที่ สอง และวันจันทร์ในสัปดาห์ที่ สี่ ของเดือน สั่งผ่าน LINE MAN Grab Robinhood Shopee Food โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม ห้า สอง สอง หก สาม หก อยู่ใกล้วัดไผ่เงินที่มีพระแม่ลักษมี ห่างแค่ร้อยเมตร ในซอยจันทร์ สี่สิบสาม ตรงข้ามแยก ยี่สิบสี่ ใกล้โรงเรียนวาสุบางคอแหลมกรุงเทพทั้งหมดนี้เป็นไฮไลท์สรุปมาแล้วจ้า ของอร่อยยังมีเยอะ ภูมิใจนำเสนอเซตสามสหาย สเต็กที่ยืนพื้นเนี่ยจะเป็นไก่นอกนั้นเลือกได้ เฟรนช์ฟรายนักเก็ตขนมปังสลัด ไข่ดาว น้ำซอสเกรวี่ มายองเนส ตามรอยมาทานได้ครับ สเต็กไก่ราดน้ำซอสเกรวี่เนื้อจะแน่นนุ่ม เนื้อ ribeye สุกระดับ medium rare หมู pork chop ติดกระดูกอร่อย เฟรนช์ฟรายขนมปังนักเก็ตราดลงไปชุ่มๆเคี้ยวเพลิน อร่อยครับ สลัดไข่ดาวเยิ้มๆชอบ คุณผู้ชมที่รักไม่อยากให้พลาดกับสเต็กปลากระพงย่างเกลือ จานใหญ่ size big ใช้ปลาทั้งตัวเนื้อนุ่ม น้ำจิ้มเทริยากิ จะเลือกมายองเนสก็ได้ น้ำจิ้มซีฟู้ดร้านทำเอง เฟรนช์ฟรายสลัด ขอแนะนำจานเด็ด สปาเกตตี้ขี้เมากุ้งสด เส้นจะเด้ง มีไข่แดง กุ้งสดกุ้งขาวครับ อร่อยต้องบอกต่อกับซีซ่าสลัดราดน้ำซีซ่าสลัดชุ่มๆ ลงไปในเบคอนกรอบและผักคอส ที่ล้างด้วยเครื่องล้างผัก อืมน่าทานมาก เมนูข้าวก็อร่อย ผมจัดข้าวหมูย่างจิ้มแจ่วพร้อมไข่ดาวยางมะตูม ข้าวหอมมะลิ และน้ำจิ้มแจ่วรสเด็ดหมูย่างใช้สันคอหมูหมักเครื่องเทศพริกไทยดำ ข้าวหอมมะลิเรียงเม็ดสวยเคี้ยวนุ่มละมุน อยากอร่อยแบบนี้ต้องที่ The Steak House ใกล้วัดไผ่เงิน คุณผู้ชมครับมาที่นี่ต้องจัดเนื้อไม้ควายไม้ น้ำจิ้มแจ่วรสแซ่บเนื้อวัวไม้ตัดกับน้ำจิ้มแจ่วเคี้ยวเพลิน อันนี้เป็นเนื้อควายครับ เนื้อจะนุ่ม ต้องลอง จานนี้ก็ถูกปากถูกใจไก่อบถังสมุนไพร มีทั้งครึ่งตัวและทั้งตัวสั่งได้หนังกรอบเนื้อนุ่มน้ำจิ้มแจ่วรสแซ่บอันนี้จานเด็ดอยากให้มาลอง ผักโขมอบชีส มายืดชีสนุ่มๆ อร่อยฟินเพลินๆกันครับ <laughs> จานนี้ก็อร่อยเคี้ยวมัน มันบดอบชีสใช้มันทั้งลูกไม่ผสมแป้ง มีชีสน้ำเกรวี จัดเมนูถ้วยเด็ดซุปเห็ดกันครับ เคี้ยวเพลินแทบละลายในปาก มาจากเครื่องดื่มกันครับ น้ำกระเจี๊ยบพุทราจีน น้ำแก๊กฮวยได้รสชาติแก๊กฮวยแท้ น้ำอัญชันใบเตยหอมอร่อยสดชื่น และยังมีไอศกรีมหลากหลายรสชาติให้เลือกได้อร่อยกันครับ ยังมีเนื้อสดเราซื้อไปปรุงเองที่บ้านได้ครับ มาสำรวจเมนูต่างๆ มีเยอะมาก เมนูสเต็กมีทั้งหมูและเนื้อเป็น signature ของทางร้าน เมนูทานเล่น สปาเกตตี้เมนูข้าว เมนูสลัดก็ถูกปากถูกใจ เมนูเป็นเซตก็มีหลากหลายให้เลือกเยอะเลยครับ เมนูพิเศษกะเพราสุดแซ่บเครื่องดื่มสมุนไพรร้านต้มเอง เป็นร้านเด็ดย่านพระรามสามอยู่ใกล้วัดไผ่เงินโชตานาราที่มีพระแม่ลักษมี พอทำบุญเสร็จเดินมายังร้านได้ห่างกันแค่ หนึ่งร้อย เมตร ด้านนี้มาจากทางพิเศษเฉลิมมหานครจะเจอร้านอยู่ขวามือก่อนถึงวัดไผ่เงิน ร้านอยู่ตรงข้ามซอยจันทร์ สี่สิบสาม แยก ยี่สิบสี่ใกล้โรงเรียนวาสุเขตบางคอแหลมกรุงเทพ อยากให้ลองตามรอยมาทานครับ <laughs> จอดรถได้ในวัดริมถนนและในซอยข้างกำแพงที่ติดกับร้าน มาตามแผนที่หาง่าย เพจร้าน The Steak House กราบขอบคุณครับ สวัสดี